สวัสดีครับ จากนายช่างฟาร์มนะครับ รอบส่งเป็ดอีเหลียงและไก่บาพีประจำสัปดาห์ วันที่ ห้า ธันวานะครับ สองร้อย กว่าตัว แล้วก็ไก่ บาพีมันล็อก เห็นไหมนี่ ไก่บาพีมันล็อก ยี่สิบห้า ตัวนะครับ เป็ดอีเหลียง ประมาณ สองร้อย กว่าๆ ห้ากล่องนะครับ รอบต่อไป ส่งได้วันจันทร์หน้านะครับผม ใครสนใจก็ ทักมาหรือโทรมาจองไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ดูไข่กันนะครับ นะไก่บาพีมันล็อกนะครับ เตรียมส่งวันนี้ ยี่สิบห้า ตัว